ก็เป็นสองสามเทื่อ เอ๊ะ ไปทักผู้ใดเนาะ ผิดคือเก่า น้องแนวบ่เมื่อคืนนี่แหม นั่น ก็เล่าอีก เดี๋ยวน้องไทยแลนด์ก็ว่าอีก ไทยบ้าน สวัสดีจ้า น้องแนน โอ้ จิแม่นเนี่ย น้องแนน น้องแนนไทยบ้าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เนาะ น้องเอ็น แม่ดุดขา สวัสดีค่ะ น้องอาม พี่ดุด สวัสดีครับ พี่ดุด พี่ดุดสนีทักทาย พิมพ์ผิด เฮาบ่ได้พิมพ์ผิดดอก สังเกตเบิ่งมันสิผิดจั่งใด พี่ดุดตัวหนังสือง่ายๆ น่ะ สังเกตอันจิรภาพิมพ์แล้ว เขามั่วไปเองน่ะ แป้นน่ะ อ่านไม่ถูกเอง เข้าใจ เข้าใจ แต่บางที จิรภาบางทีมันก็หัวสมองช้าเนาะ <laughs> พิมพ์มายังไงก็อย่างนั้น <laughs> เออ พอนึกขึ้นได้เนอะเนาะ เออ ไทยวัดรวมมันมีที่ไหนล่ะ ก็แป้นพิมพ์มันรถยังโอแม่เนาะ ไปอ่านตามเบิดวันนี้แม่ พี่ดุด พี่ดุษณี สวัสดีครับ นี่แหละ ข้อยเห็นเจ้านี่แหละ ฮู้จักสวัสดีคนเนี่ย สองมื้อมานี่แหละ เยี่ยม นอกนั้นมีแต่ทักแล้วก็ส่งสติกเกอร์ให้ซื่อๆ ตอนนี้เยี่ยม <laughs> หลายเยี่ยมละ <laughs> เอฟซีละออ สวัสดีค่ะ น้องละออก็มา น้องอาม บ่นอะไรเนาะพี่จิ โอ้ย ก็บ่นไปตามภาษาผู้เฒ่าละเนาะ <laughs> ก็บ่ได้บ่นแด่ สินอนบ่หลับ กินข้าวบ่แซ่บ <laughs> สิประมาณนี้น่ะ บ่นกับน้องไทยแลนด์นี่ล่ะ บ่บ่นกับไผดอก น้องฮักน้องแพงนี่แหละ น้องไทยแลนด์เนี่ย น้องสุดที่รัก <laughs> ประมาณนั้นตัวเนาะ พี่อุดมศรี สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ คุณแม่ไก่ขา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ น้องอ้ำ กิตติคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ นะคะ ใครมาอยู่บ้านนี้ เป็นอิหยังเนี่ย เขาอ่านหยังเนี่ย สิว่าเป็นปราสาทหรือเป็นธาตุ ยายจิทุกคนละ ใช้เอาหมด พี่สันทนีก็ขำ โอ้ น้องชายคนนี้แม่เฒ่านี่คือจ่มเก่งแท้เนาะ เจ้าเบิ่งเขาแด่ เขามา เจ้ามา น้องไทยแลนด์ <laughs> เดี๋ยวเอาจากหลุมกัน หลุมมะเขือเด้อ บ่แม่นหลุมอย่างอื่น น้องไทยแลนด์ <laughs> โปรดทราบ <laughs> เจ้าฟังเขาแด่ น้องไทยแลนด์ น้องไทยแลนด์ ขา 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 น้องไทยแลนด์ น้องรัก น้องแพง เขามา น้องมา คนอยู่ในบ้านพี่สาวเจ้าเนี่ย พี่จี ยายจีเนี่ย หลายอยู่ เขาบ่บ่น บ่นผู้เดียวเนี่ย โอ้ย น้องจ๋า น้องจ๋า น้องไม่อายพี่ๆ น้องๆ บ้างสิ เขาจะว่าเราเป็นอายุ 50 กว่าๆ เองเนาะ ทำไมบ่นเก่ง ถ้า 70 ไปแล้วมันจะไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงแหม โอ้ย ถ้าเคี้ยวหมากนี่ร่องน้ำหมากว่าสั่น กระจุงกระจายไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย เต็มหน้าเต็มตาหมดเลยเด้อเนี่ย <laughs> เอาเลยมันเนี่ย เดี๋ยวใหญ่จิลืมแล้ว <laughs> จะหยอกพี่กันเลย พี่จิหยอกน้องมึงนะ ตายตาย บ่นเก่ง โอ้ แล้วมาว่าเขาบ่นเก่งแหม เขาทำตามหน้าที่ เจ้าของช่องเนี่ย เขามีอะไรเขาก็พูด พูดเล่าสู่กันฟัง แต่นี่มาเนี่ยไม่ว่าใครเนี่ย ว่าแต่พี่สาวตัวเองเนี่ย แต่ก่อนยังดีเด้อ แขวนพระมาสั่นตัว คล้องมาเป็นพวงเลย ล้มลุกคลุกคลานเนี่ย ไม่ห่วงชีวิตนะ ล้มอ่ะ แข้งจะเจ็บ ขาจะเจ็บ ไม่ได้ห่วง ห่วงพระ พระกระเด็นออกจากคอ <laughs> ที่ของพระมาเยอะเนี่ย กลัวพี่จิไง กลัวพี่สาวตัวเองอะ กลัวได้ กลัวทำไมคนอื่นยังไม่กลัว <laughs>